ศูนย์เรียนรู้หัตถกรรมกระจูดวรรณี คณะศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพ อาสาสมัครและกลุ่มอาชีพต่างๆ ของทางจังหวัดระยอง ได้เดินทางมาถึงที่ศูนย์เรียนรู้แล้วนะคะ แต่รถไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ ต้องเดินเท้าเข้าไป กระจูดบางทีอาจจะไม่ไม่รู้จักนะคะ กระจูดนี่ก็คือต้นกระจูดอะค่ะ ที่เหมือนกับต้นกกอะนะ แล้วเขาก็จะตัดมาเพื่อมาทำสานกระเป๋าอะไรพวกนี้ค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ศูนย์แล้วนะคะ เขาจะมีวิทยากรมาบรรยายให้เรา เราได้ยินเสียงไกลๆแล้วนะคะ แต่เรายังเดินไม่ถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ โอ้ย
ครับผมเด็กแรกเริ่มเลยก่อนตามวิสาหกิจชุมชนเรานะครับ ก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าคือชาวบ้านเนี่ยคือทำงานกระจูดแล้วไม่รู้จะขายใครที่ไหนอย่างไรนะแล้วสิ่งปัญหาคือขายแล้วได้ราคาถูกนะครับผมแล้วก็เลยไม่มีคนรุ่นใหม่กลับมาทำงานที่นี่ แล้วก็จะมีเหลือแต่คนผู้สูงอายุที่ทำงานด้วยกันนะครับผมพอเรามีการรวมกลุ่มมีการแก้ปัญหาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เริ่มจากโครงการด้านอดีตของพระองค์ท่านนะครับจากสมเด็จพระพันปีนะครับ ที่เสด็จพื้นที่หัวป่าเขียวพื้นที่จังหวัดพัทลุงพื้นที่ของเราที่นี่นะครับผมอ่าก็คุณแม่วันนี้ก็ได้ร่วมโครงการดำริแล้วก็พระองค์อ่าส่งมอบอ่าพระราชทานทุนนะครับ มาก่อตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับผม อ่าเมื่อปีสี่สองนะครับแรกเดิมเลยเรามีสมาชิกแค่ประมาณสิบคนเองนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเราก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นอ่าเจ็ดสิบครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนด้วยกันนะครับห้าวิสาหกิจชุมชนที่รวมทำงานจากสานกระจูดนะครับ ก็รวมประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับ ที่ช่วยทำงานหัตถกรรมกระจูดแล้วก็ทำตลาดเรื่องของการส่งออกไปนะครับผม อันนี้ก็บทบาทของสมาชิกเราก็มีบทบาทของการส่วนร่วมทั้งหมดเรื่องของการระดมทุนการลงหุ้นนะครับผมแล้วก็บทบาทของการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับผม ก็จะแยกประเภทออกไปตามความถนัดของแต่ละคนแล้วก็ความสามารถของแต่ละคนนะครับผมเรื่องของด้านการบริหารการจัดการด้านบัญชีหรือว่าด้านการด้านการตลาดต่างๆนะครับผม อันนี้ก็มีการทำรูปแบบ business model คือแผนธุรกิจขึ้นนะครับ เพราะว่าวิสาหกิจชุมชนเราต้องทำแล้วก็เพื่อวางแผนในอนาคตในการพัฒนาให้ต่อยอดอย่างยั่งยืนขึ้นนะครับ เรื่องของการวางแผนกลุ่มลูกค้า แล้วก็การสร้างตลาดใหม่ๆขึ้นมานะครับ โดยเอาดึงความเป็นอัตลักษณ์ไทย แล้วก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์มาสร้างในผลงานของตัววิสาหกิจเรานะครับ และก็ตัวสินค้าของเราให้ดูน่าสนใจขึ้นเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับผมในเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ไทย แล้วก็ บวกบวกด้วยเรื่องทุนความคิดทุนสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ ให้เกิดสินค้าใหม่ขึ้นมาอาจจะไม่มีอ่าจะดัดแปลงจากเดิมเนี่ยให้มันดูมีมูลค่ามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ต่อยอดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวสินค้านะครับผม เขาจะบอกว่าเราใช้เรื่องของระบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาสร้างให้เกิดผลงานใหม่ขึ้นมานะครับโดยเอาแรงบันดาลใจที่สะสมมารุ่นต่อรุ่นนะครับมาสร้างต่อยอดความแปลกใหม่ให้เกิด มูลค่าสินค้าใหม่และก็สินค้าใหม่ขึ้นมาแล้วก็ก่อเกิดเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชนและก็เกิดเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมในชุมชนขึ้นมานะครับผมให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเรื่องของรายได้ต่างๆและเรื่องของการตลาดด้านต่างๆนะครับผม
อ๋อ ดอกบัวแดงได้สีอะไรคะ
ได้สีถ้าแล้วแต่ผสมค่ะมันมี
อ๋อ
คลุกกับฝักฝักควายก็ได้สีเทาเทาดำ
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วแล้วมันมีไอ้ไอ้มันมีก่อนผสมไหมไอ้ไอ้ตัวปักควายอะไรพวกเนี้ย
มีค่ะอยู่ข้างใน
โอเค ดูปักควาย อันนี้คือการย้อม
ย้อมดอกบัว
อันนี้ดอกบัวแล้วอันนู้นล่ะ
จ้ะ ไอ้ไอ้นุ่มมังคุดไอ้นุ่ม
อันนี้ดอกบัว อันนี้มังคุด
มะ อันนี้หลุมปอ
อันอันนี้อะไรนะ
หลุมปอ
หลุมปอคืออะไรอ่ะไม้
ไม้ ไม้
อ๋อไม้ไม้ แล้วอันนี้คะ
มังคุดค่ะ
อ๋อ มังคุด โอเค และไปดูปักควายค่ะ ปักควาย อ๋อ อันนี้ อันนี้ปักควาย
ใช่
อันนี้ปักควาย ปักควายได้สีอะไรคะ
สีดำสีเทาดำ
เทาดำ
อ่าครับผมก็จะเห็นว่าเราในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้สมาชิกในกลุ่มตรงนี้เจ็ดสิบคนและก็เครือข่ายห้าวิสาหกิจรวมประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นนะครับส่งเสริมเรื่องของการอ่ามีความคิดในเรื่องของชุมชนของเราให้มีสินค้าพัฒนามากขึ้นแล้วก็พัฒนาทักษะฝีมือด้านต่างๆนะครับส่งเสริมเรื่องของความเข้มแข็งให้ชุมชนอย่างยั่งยืนขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการปลูกต้นกระจูดต่างๆนะครับให้อ่าชุมกระจูดเรามี ใช้ได้ตลอดปีนะครับแล้วก็เปิดปัจจุบันแล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือ นักศึกษาต่างๆเข้ามาเรียนรู้ในชุมชนของเราได้นะครับแล้วก็เป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ข้อมูลของเราต่อไปนะครับผม ก็จะเห็นว่ากระจูดบ้านเราจำนวนเยอะมากนะครับในพื้นที่ธรรมชาตินะครับมีมากกว่าเป็นพันไร่นะครับผมและเรามีบุคลากรที่มีความสามารถเรื่องของการสานเสื่อกระจูดแล้วก็เราบวกเรื่องของความค่านิยมสมัยใหม่เรื่องของการออกแบบการพัฒนาสินค้าให้อยู่ร่วมสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือ สร้างเรื่องราวความอัตลักษณ์ของชุมชนเข้าไปในตัวสินค้าด้วยนะครับเพื่อให้ เป็นที่รู้จักมากขึ้นในจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็คนรู้จักคำว่ากระจูดจังหวัดพัทลุงอย่างมากขึ้นแล้วก็กว้างขวางทั้งไทยและต่างประเทศนะครับผม สินค้าเราก่อนพัฒนานะครับ ขายแค่ใบละร้อยห้าสิบนะครับผมคือชาวบ้านทำทั้งวันได้แค่ร้อยห้าสิบยังไม่หักค่าต้นทุนค่าแรงค่าต่างๆเลยนะครับคือคือทำไปแล้วไม่รู้จะขายใครด้วย
ครับผมก็ได้ความรู้เนาะพอสมควรแล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาต
ก็คือเกิดกับพอเรามีการรวมกลุ่มอย่างที่เห็นที่แรกที่เราเห็นนะครับมีการรวมกลุ่มมีการพัฒนาอาชีพขึ้นมา
นะครับเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับนะครับพี่เจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็
สร้างสินค้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราสามารถขายกระเป๋าใบละ นะ
พอมอบของที่ระลึกเสร็จนะครับก็จะพาทุกท่านไปถ่ายรูปกับป้ายไวนิลรวมบริเวณด้านหน้าตรงป้ายตรงนู้นรวมพร้อมกันเสร็จแล้วก็ให้ทุกท่านช้อปปิ้งเนาะฮะนะครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตครับเรียนเชิญครับคุณรุ่งอรุณแสงสุขครับนะครับตำแหน่งเลขาศูนย์อปพรอำเภอแกลงครับขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับมอบของที่ระลึกครับผม ฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตครับให้คุณ อรุณรุ่งอรุณครับกล่าวขอบคุณเนาะทางวิสาหกิจชุมชนกระจูดวันนี้สักนิดหนึ่งครับก่อนที่จะไปถ่ายรูปรวมกันด้านนู้นครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เจ้าของพื้นที่นี้ที่อะไร กระจูดวันนี้นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอแกลงและคณะกรรมการ ของศูนย์อปพรจังหวัดระยองบางส่วนได้มาเยี่ยมชมโครงการของเขา เป็นเป็นอาชีพในพื้นพื้นบ้านของพัทลุง ก็ได้ความรู้พอสมควรใครติชมสินค้าถูกใจอะไรก็ ซื้อกลับบ้านได้นะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมระหว่างนี้ก็เดินเดินชมอ่านะครับ แล้วก็สามารถเข้าน้ำได้สองฝั่งนะครับ ในห้องสดอ๋อแต่แต่รูปก่อนด้านหน้านะครับผมครับผม
นะครับเรียนเชิญสมาชิกครับทางด้านหน้านู้นเลยนะครับผมป้ายไวนิลไปอยู่ด้านนู้นแล้วนะครับถ่ายรูปรวมเนาะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามาศึกษาดูงานกันเนาะทริปนี้นะครับศึกษาดูงานกันทริปนี้ขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่านเลย นะครับถ่ายรูปรวมสักหนึ่งใบก็เดินชมนะครับผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับของที่นี่นะครับ
เราจะเห็นว่าสินค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นเลยครับจากเดิมมีแค่เสื่อกระจูดธรรมดาธรรมดาปัจจุบันเราก็มีพวกกระเป๋าต่างๆนะครับ มีลวดลายที่มากขึ้น มีฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้น มีโต๊ะ มีเก้าอี้อย่างที่เห็นนะครับ เป็นโคมไฟต่างๆ ของตกแต่งบ้านต่างๆนะครับผม ผมก็มีการย้อมเรื่องของสีธรรมชาติด้วย มีการพัฒนาของการย้อมสีธรรมชาตินะครับเพื่อให้สินค้าเราเป็นมิตรต่ออีโก้นะครับ แต่ก่อนก็ชาวบ้านเราจะย้อมเรื่องของสีเคมี ปัจจุบันเราพยายามพัฒนาสินค้าให้มีรูปลักษณ์ของความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ โดยใช้สีธรรมชาติเข้ามาในตัวสินค้าเข้าไปนะครับผม
กันต่อนะครับเราต้องไปกันต่อนะครับเนาะ อ่ะ
กว่าสามร้อยปีมาแล้ว ที่กระจูดถูกนำมาใช้มัดเสื่อไหมต่างๆและนำมามากขึ้น เช่น กล่องใส่ของ ตะกร้า หมอน รวมไปถึง
อันก็กำหนดการของการตลาดของวิสาหกิจชุมชนเรานะครับผม ก็ดึงเรื่องราวของความเป็นอนุรักษ์ไทยแล้วก็การสร้างงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตลาดในปัจจุบันก็มีวางจำหน่ายหลายๆที่นะครับ โดยเอา เราได้รางวัลไทยสร้างสรรค์นะครับ รางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพด้วยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างงานในชุมชนของเราเกิดการสร้างงานจากภูมิปัญญาในชุมชนเราให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดึงเรื่องราวของเสน่ห์ของความวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ใส่ในตัวสินค้าเข้าไปด้วย แล้วก็สามารถเป็นจุดขายและก็สร้างรายได้นะครับผม ของเรานะครับ ก็เรามีอ่า เซ็นสัญญาให้กับโอโปรนะครับเซ็นสัญญาให้กับ King Power สยามพารากอนเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ไอคอนสยาม และก็บริษัทสตาร์บัคด้วยนะครับ ที่ผลิตให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่หกบริษัทเนี้ยครับผมก็วิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีตลาดที่ยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็มีรายได้ที่ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ชาวบ้านก็สามารถอยู่ได้อยู่อยู่ดีกินดีนะครับผมด้วยงานจักสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ
นะครับเชิญได้เลยเนาะถ้าเกิดด้านในราคาสูงไปเนาะสามารถมาเลือกซื้อเลือกสรรทางด้านนี้ได้ตรงนี้ราคาไม่ค่อยแรงเนาะแต่ว่า ผลิตจากผลิตภัณฑ์กระจูดเช่นเดียวกัน นะครับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน นะครับไม่ต้องห่วงเนาะ ของดีเหมือนกันครับของดีเหมือนกัน อ่านะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เนาะท่านใดทำกระเป๋าตกเอาไว้นะครับชื่อคุณอาลีขุนทนคุณอาลีขุนทน นะครับกระเป๋ามารับได้ตรงที่ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับมีบัตรประชาชนด้วยนะครับมีบัตรเครดิตเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนาะท่านใดทำตกเอาไว้นะครับมารับได้เลยนะครับ
อ่ะ